ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ในคืนวันที่ 22 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1971 3 คืนก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาส ได้มีกลุ่มบุคคลนิรนามจำนวน 4 คน บุกเข้าไปในบ้านของชาวบ้าน แล้วใช้มีดสังหารพวกเขาอย่างไร้เหตุผล พวกเขาทั้ง 4 คนทำงานกันเป็นทีม และแต่ละคนก็มีความเป็นมืออาชีพ เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่เหยื่อรายแรกของพวกเขา และทันใดนั้น ภาพก็ตัดไปที่คาร่าที่กำลังตื่นจากฝันได้อย่างกระทันหัน คาร่าเป็นเด็กนักเรียนมัธยมในโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่ง เช่นเดียวกับซามันธาที่กำลังจะออกไปวิ่งในตอนเช้า หลังจากที่เธอวิ่งเสร็จ ซามันธาก็กลับมาอาบน้ำแต่งตัวที่หอพัก ก่อนที่เธอจะไปเรียนกับคุณครูโรสซึ่งเป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ ในระหว่างที่กำลังนั่งเรียน ซามันธาได้บังเอิญมองไปเห็นว่าที่แขนของคาร่ามันมีรอยแผลเป็นประหลาดอยู่ด้วย ซึ่งมันทำให้เธอละสายตาจากสิ่งนั้นไม่ได้ จนกระทั่งครูโรสได้เรียกสติของเธอกลับมา หลังจากที่หมดคาบ นักเรียนทุกคนก็มานั่งที่โรงอาหารเพื่อทานข้าวเที่ยง ซามันธาที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเพื่อนสักเท่าไหร่ ก็เลยกะจะใช้โอกาสนี้ทำความรู้จักกับคาร่า แต่สุดท้ายเธอก็ถูกนักเรียนคนอื่นมาแย่งที่นั่งซะก่อน ในช่วงนี้เหล่านักเรียนต่างพากันพูดถึงการปรากฏตัวของ Christmas Killer หรือกลุ่มบุคคลที่บุกเข้าไปในบ้านของคนอื่น เพื่อสังหารพวกเขาอย่างไร้ความปราณี มีการรายงานว่าในสัปดาห์นี้กลุ่ม Christmas Killer ได้บุกไปสังหารผู้คนถึง 3 ครั้งแล้ว นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าพวกเขามักจะสังหารเหยื่อในรูปแบบเดิมๆ นั่นคือการใช้มีดหั่นเนื้อส่วนหนึ่งของเหยื่อออกมา แล้วทิ้งหลักฐานด้วยการเขียนสัญลักษณ์บางอย่างเอาไว้ในที่เกิดเหตุ ในระหว่างที่กำลังคุยกัน นักเรียนกลุ่มนี้ก็ได้เปลี่ยนประเด็นไปพูดถึงวันหยุดวันคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง ก่อนที่พวกเธอจะหันไปถามคาร่าที่เอาแต่ก้มหน้าวาดรูปว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมกลับบ้านเลยสักครั้ง เธอไม่มีพ่อแม่ด้วยไง หรือว่าจริงๆแล้วเธอเป็นเด็กกำพร้ากันแน่ ซึ่งถึงแม้จะถูกถามในเชิงล้อเลียนแบบนั้น แต่คาร่าก็ไม่ยอมพูดอะไรออกมา แล้วแต่ก้มหน้าก้มตาวาดรูปของเธอต่อไป นั่นจึงทำให้นักเรียนกลุ่มนี้เกิดความสงสัยว่าคาร่ากำลังวาดอะไรอยู่กันแน่ และพยายามดึงสมุดของเธอออกมาดู ทันทีที่ถูกรบกวน คาร่าจึงแสดงสีหน้าไม่พอใจออกมาทันที ก่อนที่เธอจะลุกออกจากเก้าอี้และเดินหนีไปด้วยความโมโห ขณะเดียวกัน ครูโรสได้มาพบกับครูจิมมี่ที่กำลังอบขนมอยู่ในห้องครัวของโรงเรียน ทั้งคู่เป็นแฟนกันแบบลับๆ และกำลังปรึกษากันเรื่องข่าวลือของ Christmas Killer ที่มีการกล่าวอ้างว่าคนกลุ่มนี้ทำไปเพื่อต้องการบูชาซาตาน จิมมี่คิดว่าในฐานะที่ทั้งคู่เป็นครู พวกเขาควรอธิบายให้นักเรียนเข้าใจว่าซาตานไม่มีอยู่จริง โรสจึงบ่นว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างกวนใจเธอพอสมควร เพราะคนกลุ่มนี้ยังคงลอยนวล อีกทั้งในวันหยุดคริสต์มาสนี้ก็เป็นเวรของเธอที่จะต้องอยู่เฝ้าโรงเรียน จิมมี่จึงบอกกับเธอว่าหลังจากที่เขาเสร็จธุระ เขาจะรีบกลับมาอยู่เป็นเพื่อนเธอทันที ในตอนเย็น ซามันธาที่กำลังเก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ จู่ๆเธอก็ถูกครูใหญ่เรียกให้ไปพบที่ห้อง ซึ่งปรากฏว่าพ่อของซามันธาได้โทรมาที่โรงเรียน เพื่อแจ้งกับเธอว่าเขาจะไม่ได้มารับเธอกลับบ้าน โดยให้เหตุผลว่าเขาติดงานสำคัญในที่ทำงาน เมื่อได้ยินแบบนั้น ซามันธาก็รู้สึกเสียใจมาก ที่วันหยุดคริสต์มาสของเธอกำลังจะถูกพรากไป ซามันธาเดินกลับห้องด้วยความรู้สึกผิดหวัง ก่อนที่เธอจะแวะไปเข้าห้องน้ำและบังเอิญเปิดประตูไปเจอกับคาร่าที่กำลังนั่งใช้มีดกรีดแขนของตัวเองอยู่ คาร่ารู้สึกตกใจมากที่มีคนมาเห็นเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมพูดหรืออธิบายอะไร และรีบเดินออกไปจากห้องน้ำทันที และในคืนนั้นเอง กลุ่มของคริสต์มาสคิลเลอร์ก็ได้ออกอาละวาดอีกครั้ง พวกเขาได้เดินทางมายังโบสถ์แห่งหนึ่ง และพยายามจับตัวของบาทหลวงเอาไว้ จูดผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมได้ทำการถกเสื้อของบาทหลวงขึ้น ก่อนที่เขาจะทำการใช้มีดถลกหนังหน้าท้องของบาทหลวงออกมา ในแบบเดียวกันกับที่เขาทำกับเหยื่อคนอื่นๆ เมื่อเสร็จแล้วบาทหลวงก็ได้เตือนพวกเขาว่าอย่าปลดปล่อยมันออกมา ซึ่งดูเหมือนว่าตัวของบาทหลวงเองก็น่าจะรู้ดีว่าคนกลุ่มนี้กำลังพยายามทำอะไรอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นจูดก็ไม่ได้ใส่ใจในคำเตือนของบาทหลวงเลยแม้แต่น้อย และได้สั่งให้ลูกทีมของเขาทำการสังหารบาทหลวงทันที และทันใดนั้นคาร่าก็ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายของเธออีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่าคาร่ากับกลุ่มของคริสต์มาสคิลเลอร์จะมีความเชื่อมโยงอะไรกันบางอย่าง เพราะเธอมักจะตื่นจากฝันร้ายทุกครั้งที่มีคนตายจากฝีมือของคริสต์มาสคิลเลอร์ ในเช้าวันนั้นเป็นวันที่เหล่าผู้ปกครองเดินทางมารับลูกๆที่โรงเรียน รวมไปถึงครูจิมมี่ที่กำลังเตรียมตัวและวางแผนจะขอครูโรสแต่งงานในคืนนี้ เมื่อจิมมี่ขนของขึ้นรถเสร็จแล้ว เขาก็ได้บอกกับโรสว่าเขาจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด ในขณะที่คาร่าก็ได้ถามซามันธาด้วยความแปลกใจ ว่าเธอก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกันหรอ ซามันธาพยักหน้าก่อนที่ครูโรสจะเดินมาหาทั้งสองคน และสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ทั้งคู่เบื่อแน่นอนที่อยู่ที่นี่ ในช่วงสายของวันนั้น ในขณะที่ซามันธากำลังนอนดูรายการทีวีแก้เบื่ออยู่คนเดียว จู่ๆครูโรสก็เดินเข้ามาแล้วชวนเธอไปทำแพนเค้กและดื่มวอดก้าด้วยกัน อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าซามันธาจะไม่ได้ตื่นเต้นกับการทำสิ่งเหล่านั้นมากนัก ครูโรสจึงตัดสินใจสอบถามเรื่องส่วนตัวของเธอ เผื่อว่ามันจะทำให้เธอผ่อนคลายมากขึ้น ซามันธาจึงเผยกับครูโรสว่าพ่อคนที่ส่งเสียเลี้ยงดูเธออยู่ตอนนี้คือพ่อเลี้ยง ส่วนสาเหตุที่เธอได้มาเรียนที่นี่ ก็เป็นเพราะว่าพ่อเลี้ยงของเธอสัญญาว่าเขาจะให้เธออยู่ที่นี่แค่1เทอม แต่สุดท้ายเขาก็โกหกเธอ เมื่อได้ยินแบบนั้นครูโรสจึงปลอบใจว่าสักวันหนึ่ง เธอจะได้ออกไปใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเป็นอิสระ แต่ในตอนนี้เธออยากให้ซามันธาลงไปเอาวอดก้าที่ชั้นใต้ดินมาให้เธอก่อน แล้วค่อยมาทำขนมด้วยกัน ซามันธาจึงยอมทำตามคำสั่งของครูโรสอย่างไม่เต็มใจนัก เมื่อซามันธามาถึงชั้นใต้ดิน เธอก็ค่อยๆเดินลงมาพร้อมกับความรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย และพอเธอตามหาขวดวอดก้าจนเจอ ซามันธาจึงใช้โอกาสนี้ลองดื่มมันเข้าไป และทันใดนั้นจู่ๆคาร่าก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆจนทำให้เธอตกใจ คาร่าถามซามันธาว่าเธอลงมาที่นี่ทำไม ซามันธาจึงตอบว่าครูโรสใช้ให้เธอลงมา ก่อนที่เธอจะถามคาร่ากลับไปว่าแล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ คาร่าจึงเผยว่าที่นี่เป็นที่ที่เธอใช้อ่านหนังสือเป็นประจำ ซึ่งเป็นหนังสือที่ไม่มีครูคนไหนอยากให้นักเรียนอ่าน อย่างไรก็ตามซามันธากลับไม่ได้สนใจเรื่องหนังสือมากนัก และเธอก็ได้ขอโทษที่เธอเปิดประตูไปเจอกับคาร่าเมื่อคืนก่อน คาร่าจึงบอกว่าเธอลืมเรื่องนั้นไปแล้ว ก่อนที่เธอจะขอดื่มวอดก้าสัก 2-3 อึกโดยไม่คิดอะไร เมื่อเสร็จแล้วคาร่าก็ถามว่าแม่ของซามันธาตายยังไง ซึ่งเธอรู้สึกตกใจมากที่ได้ยินคำถามนั้น เพราะที่นี่ไม่มีใครรู้ว่าแม่ของเธอเสียชีวิตไปแล้วแม้แต่ครูโรส แต่ถึงแม้จะรู้สึกแปลกๆ ซามันธาเธอก็ยอมเล่าให้คาร่าฟังว่าแม่ของเธอจากไปเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน ขณะเดียวกัน ตอนนี้กลุ่มคริสต์มาสคิลเลอร์ก็กำลังขับรถเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ซึ่งในระหว่างนี้ดักที่เป็นคนขับรถได้แอบมองจูดกับไมซี่กำลังจูจีกันอยู่ที่เบาะหลังด้วยความรู้สึกอิจฉา เขาเอาแต่มองอยู่อย่างนั้น จนไม่ทันระวังกวางตัวหนึ่งที่วิ่งมาตัดหน้ารถของเขา พอกลุ่มของพวกเขาลงมาดู ทุกคนก็พบว่ากวางตัวนั้นมันได้นอนแน่นิ่งไปแล้ว ดักรู้สึกว่านี่มันอาจจะเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่จูดกลับมองว่านั่นมันไร้สาระ และสั่งให้แกรนช่วยเขาลากศพของมันออกไปทิ้งข้างทาง ไม่นานก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งขับรถมาเจอพวกเขา ตำรวจได้เข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วง ว่ามีใครบาดเจ็บหรือเป็นอะไรหรือเปล่า จูดจึงตอบด้วยสีหน้าที่เป็นมิตรว่าทุกคนปลอดภัยดี แต่อาจจะมีเพื่อนของเขาที่เจ็บหัวเล็กน้อย แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ตำรวจจึงถามต่อไปว่าแล้วพวกเขากำลังจะไปที่ไหนกัน แต่ยังไม่ทันได้ตอบ เจ้าหน้าที่คนนี้ก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นถนน เขาเดินไปหยิบเศษเนื้อขึ้นมา ก่อนที่แกรนจะวิ่งเข้ามาใช้เหล็กฟาดหัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนทำให้ปืนของเขาลั่นไปโดนหัวไหล่ของดัก เมื่อตำรวจคนนั้นลงไปนอนที่พื้น จูดก็หยิบปืนของเขาขึ้นมา ก่อนที่เขาจะใช้มันยิงใส่ตำรวจคนนั้นทันที และอีกเช่นเคย เมื่อมีคนตายจากฝีมือของ Christmas Killer คาร่าที่กำลังงีบหลับอยู่ เธอก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายของเธอเหมือนกับทุกครั้ง ในตอนนี้ซามันธาได้บอกให้คาร่าไปช่วยเธอกับครูโรสจัดโต๊ะอาหาร เพราะอีกไม่นานครูจิมมี่ก็จะกลับมาแล้ว ในตอนเย็นในขณะที่ครูโรสกำลังพาเด็กๆทั้งสองคนเตรียมอาหารอยู่นั้น จู่ๆก็มีใครบางคนมากดกริ่งที่หน้าประตู โรสคิดว่าจิมมี่อาจจะกลับมาแล้ว เธอจึงรีบเดินไปเปิดประตูเพื่อให้เขาเข้ามา แต่ทว่าหลังจากที่เปิดประตูออกไป คนที่อยู่ตรงนั้นกลับกลายเป็นกลุ่ม Christmas Killer ที่ได้ขอเข้าไปข้างในเพื่อรักษาบาดแผลให้กับดัก ซึ่งในตอนนี้โรสยังไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร และเธอก็ได้ปฏิเสธไปว่าเธอถูกสั่งห้ามไม่ให้คนแปลกหน้าเข้ามาในโรงเรียน ไม่นานไมซี่ก็โผล่เข้ามา และบอกว่าเธอไม่ใช่คนแปลกหน้า เพราะเมื่อ 10 ปีก่อนตัวเธอเองก็เคยเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ ด้วยเหตุนี้ครูโรสจึงต้องจำใจให้พวกเขาเข้ามารักษาตัวในโรงเรียน และเธอก็ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับดัก ในระหว่างนี้จูดได้ถามเด็กทั้งสองคนว่าพวกเธอชื่ออะไร ซึ่งหลังจากที่บอกชื่อกับเขาไปแล้ว ไมซี่ก็ได้ถามว่าคาร่ามีพี่สาวหรือเปล่า เพราะเธอรู้สึกคุ้นหน้าของเธอมาก หลังจากที่ถูกถามคาร่าก็ไม่ยอมตอบอะไร ก่อนที่โรสจะบอกว่าเธอได้ทำแผลให้ดักเสร็จแล้ว และเชิญให้พวกเขากลับไป อย่างไรก็ตาม จูดบอกว่าเขาได้กินอาหาร และในตอนนี้เขาและเพื่อนๆก็กำลังหิวอยู่พอดี โรสจึงบอกว่าเธอไม่สามารถให้พวกเขาร่วมทานอาหารได้จริงๆ ก่อนที่ไมซี่จะเดินเข้ามาบอกว่า ตอนนี้อยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ดังนั้นการปฏิเสธแขกถือเป็นเรื่องที่เสียมารยาทอย่างมาก ในตอนนี้โรสเริ่มรู้สึกกลัว เธอจึงบอกให้เด็กๆขึ้นไปรอที่ชั้นบนก่อน แต่พวกเธอทั้งสองคนก็ถูกจูดขัดขวางด้วยการบอกว่าห้ามใครไปไหนทั้งนั้น เมื่อเป็นแบบนี้โรสจึงใช้กรรไกรขู่ให้ไมซี่ถอยออกไป และสั่งให้ซามันธากับคาร่าหนีไป หลังจากที่เด็กๆวิ่งออกไปแล้วครูโรสก็ได้เปิดประตูหนีออกไปอีกทางหนึ่ง ในตอนนี้ซามันธาพาคาร่าวิ่งมาที่ประตูทางออก แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง คาร่ากลับไม่กล้าหนีออกไปข้างนอก แต่เลือกที่จะวิ่งหนีไปอีกทางแทน ซามันธาจึงวิ่งตามเธอไปในห้องห้องหนึ่ง แล้วถามคาร่าว่าทำไมเธอถึงไม่หนีออกไป ทั้งๆที่ประตูทางออกก็อยู่ตรงนั้น คาร่าไม่ยอมตอบคำถามนั้น และได้เสนอว่าทั้งคู่ควรซ่อนตัวก่อน เพราะพวกมันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว หลังจากที่แยกย้ายกันไปซ่อนตัว ไม่นานดักก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับมีดในมือ เขาเดินไปรอบๆห้องเพื่อตามหาเด็กสาวสองคนที่อยู่ในนี้ ในขณะที่คาร่าก็พยายามคลานหนีเขาอยู่ที่ใต้โต๊ะ ไม่นานดักก็ก้มลงไปข้างล่างเพื่อมองหาคาร่า โดยที่เขาไม่ทันระวังซามันธาที่ได้ใช้เก้าอี้ฟาดหัวของเขาจากด้านหลัง แต่น่าเสียดายที่เก้าอี้ไม่ทำให้ดักหมดสติ อีกทั้งเขายังจับตัวของซามันธาเอาไว้ ในขณะที่เธอพยายามตะโกนบอกให้คาร่ารีบหนีไป และในขณะที่ดักกำลังทำร้ายซามันธาอยู่นั้น คาร่าก็ได้หยิบมีดของเขาขึ้นมา และสั่งให้ดักปล่อยทั้งคู่ไป ดักเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็ทำการล็อกคอของซามันธาเอาไว้ และขู่ว่าให้เธอส่งมีดคืนมาให้เขา เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะหักคอของซามันธาเดี๋ยวนี้ และด้วยเหตุนี้คาร่าจึงยอมทำตามที่เขาบอกอย่างไม่มีทางเลือก ขณะเดียวกัน ตอนนี้จิมมี่ได้กลับมาถึงโรงเรียน และสังเกตเห็นว่ามีรถคันหนึ่งจอดอยู่ จิมมี่รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติทันที และกำลังจะวิ่งเข้าไปในโรงเรียน แต่ในขณะนั้นโรสได้ตะโกนเรียกเขาผ่านทางหน้าต่างซะก่อน ซึ่งทำให้จิมมี่หยุดชะงัก และถูกแกรนใช้เหล็กฟาดหัวเขาจากด้านหลังจนสลบไป ไม่นานจูดก็พังประตูเข้ามาในห้องของโรส ก่อนที่เขาจะจับตัวของเธอไปนั่งในห้องอาหารร่วมกับคนอื่นๆ ในตอนนี้กลุ่มคริสต์มาสคิลเลอร์ได้จับตัวของทุกคนมัดไว้กับเก้าอี้ ก่อนที่แกรนจะบอกกับจูดว่าเขาพบแหวนแต่งงานอยู่ในกระเป๋าของจิมมี่ หลังจากที่ร่วมกันจับมืออวยพรให้แด่พระเจ้าแล้ว ทุกคนก็เริ่มทานอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะทันที ไม่นานไมซี่ก็เริ่มอยากหาอะไรสนุกๆทำ เธอจึงขอร้องให้จูดช่วยตักอาหารมาให้เธอหน่อย เมื่อเสร็จแล้วไมซี่ก็นำจานอาหารมาวางไว้ตรงหน้าของโรส ก่อนที่เธอจะสั่งให้โรสกินมันเดี๋ยวนี้ เมื่อได้ยินแบบนั้นโรสจึงบอกว่าเธอกินมันไม่ได้ เพราะมือของเธอยังถูกมัดไว้อยู่ จูดจึงบอกว่านั่นไม่จำเป็น ก่อนที่เขาจะเดินเข้ามา แล้วกดหัวของโรสลงไปที่จานอาหารทันที กลุ่มของพวกเขาต่างพากันหัวเราะด้วยความสะใจ ในขณะที่จิมมี่และซามันธาก็ทำได้แค่นั่งร้องไห้เพราะรู้สึกสงสารเธอ และหลังจากที่จูดเดินกลับไป โรสก็ได้ตะโกนด่าพวกเขาด้วยความโกรธไปว่าไอ้พวกฆาตกร ก่อนที่เธอจะบอกว่าเธอรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร และขู่ไปอีกว่าไม่นานตำรวจก็จะมาจับพวกเขาเข้าตาราง พอได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็ต่างพากันหัวเราะในคำขู่ของโรส ก่อนที่จูดจะบอกให้ดักไปเช็ดหน้าให้เธอหน่อย เพราะเขาไม่อยากคุยกับเธอในสภาพนี้ เมื่อเสร็จแล้วจูดก็ได้ถามคำถามกับโรสว่าเขารักจิมมี่หรือเปล่า ซึ่งในตอนแรกโรสไม่ยอมตอบคำถามนั้น แต่หลังจากที่ถูกถามย้ำอีกครั้ง โรสจึงยอมพูดออกมาว่าเธอรักจิมมี่ จากนั้นจูดก็เดินเข้าไปตัดเชือกให้กับจิมมี่และจับเขาคุกเข่าลงไปต่อหน้าของโรส ก่อนที่เขาจะหยิบแหวนแต่งงานของจิมมี่ออกมา และบอกว่านี่คือโอกาสดีที่ทั้งสองคนจะได้ทำสิ่งนี้ก่อนตาย และทันทีที่จูดตัดเชือกที่ปากของจิมมี่เพื่อให้เขาขอเธอแต่งงาน ทันใดนั้นจิมมี่ก็ได้ลุกขึ้นมาเพื่อหวังจะทำร้ายจูด แต่น่าเศร้าที่สุดท้ายเขาก็พลาดท่า และถูกจูดใช้มีดเชือดคอจนตาย หลังจากนั้นจูดก็นำแหวนแต่งงานของจิมมี่มาสวมให้กับโรส ก่อนที่เขาจะกระซิบข้างๆหูของเธอ ว่าแหวนวงนี้จิมมี่ต้องทำงานเก็บเงินมาหลายเดือน เพื่อซื้อมันมาให้เธอเลยนะ ไม่กี่นาทีต่อมาโรสและซามันธาก็ถูกจับตัวมาไว้ที่ห้องโถง ในขณะที่คาร่าได้เดินมาด้วยตัวเธอเองแบบไม่ต้องมีใครคอยบังคับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วจูดก็ได้บอกให้ไมซี่เริ่มพิธีการทันที ไมซี่ได้เดินไปหยิบกล่องของขวัญมาหนึ่งกล่อง ซึ่งของที่อยู่ในนั้นมันคือชุดเดรสสีฟ้าที่โรสมอบให้กับซามันธาเพื่อเป็นของขวัญวันคริสต์มาส จูดก็ได้บอกให้ซามันธาลองสวมมันให้เขาดู ไมซี่จึงเดินไปแก้มัดให้กับเธอ หลังจากนั้นซามันธาก็บอกว่าเธอเปลี่ยนชุดตรงนี้ไม่ได้ถ้ามีคนมองอยู่ จูดจึงบอกให้คาร่าช่วยยืนบังตอนที่ซามันธากำลังเปลี่ยนชุด เมื่อเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ทุกคนก็ปรบมือให้กับความสวยของเธอ ก่อนที่จูดจะบอกกับทุกคนว่าตอนนี้ถึงเวลาเริ่มพิธีแล้ว ในตอนนี้สมาชิกกลุ่มคริสต์มาสคิลเลอร์ได้ช่วยกันจัดสถานที่สำหรับทำพิธี จูดได้เปิดเพลงที่เตรียมเอาไว้ แกรนได้วางผิวหนังของเหยื่อเรียงกันไว้ที่พื้น ไมซี่ได้ใช้เลือดเขียนสัญลักษณ์บางอย่างเป็นวงกลม ส่วนดักก็ได้ทำการจุดไฟที่เตาผิง เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว จูดก็ได้บอกว่าเขาจะขอเล่าอะไรบางอย่างให้ทั้ง3คนฟังก่อน เพื่อให้พวกเธอเข้าใจถึงเจตนารมณ์ที่พวกเขาต้องทำแบบนี้ จูดเล่าว่าพ่อของเขาเคยเป็นนักเทศน์และในสมัยเด็กเขาก็เติบโตมาในโบสถ์เสมือนว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง ในตอนนั้นประชาชนทุกคนต่างร่วมใจกันมาที่โบสถ์เพื่อสวดภาวนาต่อพระเจ้า บางคนภาวนาขอให้โรงงานของเขาไม่ถูกปิด บางคนภาวนาขอให้ลูกชายไม่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร และบางคนก็ภาวนาขอให้ตัวเองหายป่วยจากโรคร้าย แต่น่าเสียดายที่ส่วนใหญ่แล้วคำอธิษฐานเหล่านั้นมันไม่เคยเป็นจริงเลยสักครั้ง จูดพูดต่อไปว่าเขาเชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง เพียงแต่การจะขออะไรบางอย่างจากพระองค์ มันไม่สามารถทำได้ด้วยการสวดภาวนาเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเขาจึงเชื่อว่าสิ่งที่ต้องทำจริง ๆ ก็คือการทำให้มันถูกตั้งแต่แรก เพราะถ้าหากพวกเขาทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ทุกคนก็จะได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา หลังจากที่พูดจบจูดก็ส่งไม้ต่อให้กับไมซี่ ซึ่งเธอเล่าว่าในสมัยที่เธอเรียนอยู่ที่นี่ เธอได้บังเอิญไปพบกับหนังสือโบราณเล่มหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้ในชั้นใต้ดินของโรงเรียน เธอได้อ่านมันอย่างตะกละตะกลาม ก่อนที่จะมีคนจับได้ว่าเธอแอบอ่านหนังสือต้องห้ามเข้าแล้ว ในตอนนั้นเธอถูกครูใหญ่ลงโทษด้วยการไล่ออกจากโรงเรียน แต่ในตอนนั้นไม่มีใครรู้เลย ว่าเธอได้แอบฉีกกระดาษในหนังสือเล่มนั้นออกมาด้วย ซึ่งสิ่งที่อยู่ในกระดาษแผ่นนั้น มันคือการทำพิธีเรียกซาตานออกมา เพื่อที่ผู้ทำพิธีจะสามารถขออะไรก็ได้ที่ต้องการ เมื่อพูดจบจูดก็พูดต่อไป ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องทำตอนนี้เหลืออยู่เพียงสิ่งเดียว เพื่อทำให้พิธีเสร็จสมบูรณ์ นั่นก็คือการสังเวยผู้บริสุทธิ์หนึ่งคนในการที่เรียกซาตานออกมา ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังพูดโรสก็ได้แอบทำการใช้แหวนของจิมมี่ตัดเทปที่มือของเธอออกอย่างช้าๆ และเธอก็พยายามถ่วงเวลาด้วยการกล่าวหาว่าพวกเขากำลังฆ่าผู้บริสุทธิ์เพียงเพราะว่าทำตามหนังสือนิทานเล่มหนึ่งที่ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ว่ามันจะทำได้จริง จูดเมื่อได้ยินแบบนั้น เขาจึงบอกว่าโรสแค่ยังไม่เข้าใจวิธีการทำงานของมัน แต่ในอีกไม่ช้า เธอก็จะได้เห็นเองว่าพวกเขาจะทำได้จริงหรือเปล่า และในจังหวะนี้เองที่โรสได้ตัดเทปของเธอขาดพอดี เธอจึงต่อยหน้าของจูดไปหนึ่งที แล้วพยายามคลานไปหยิบมีดที่วางอยู่ใกล้ๆ แต่น่าเสียดายที่เธอถูกจูดจับตัวเอาไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะบอกว่าเขาเจอผู้กล้าแล้ว และต่อยหน้าของเธอจนสลบทันที จูดได้ทำการลากร่างกึ่งหลับกึ่งตื่นของโรสไปไว้ในสัญลักษณ์วงกลม ก่อนที่เขาจะจิกผมของเธอขึ้นมา แล้วกล่าวคำอัญเชิญซาตาน และหลังจากที่จูดกล่าวคำอัญเชิญเสร็จ เขาก็ทำการใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกของโรสทันที ในขณะนั้นได้มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นรอบๆ แต่ก็ยังไม่มีการปรากฏตัวของซาตานแต่อย่างใด จูดได้ทิ้งร่างของโรสลงไปบนพื้น และยืนรอว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาหรือเปล่า แต่ทว่าสุดท้ายทุกอย่างกลับมีแต่ความเงียบงัน และไม่มีอะไรปรากฏตัวออกมาเลยสักอย่างเดียว พวกเขาต่างพากันสับสนว่าทำไมถึงไม่มีซาตานโผล่ออกมา ไมซี่จึงบอกว่าเธอก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง และทุกคนก็เห็นอยู่ว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นรอบๆ จูดจึงเดินเข้าไปถามเธอว่าเธอพลาดอะไรไปหรือเปล่า ไมซี่จึงตอบว่าเธอก็ไม่แน่ใจ แต่เพื่อเอาให้ชัวร์เธอจะลองลงไปข้างล่างเพื่อเช็คดูในหนังสือเล่มนั้นอีกที จูดจึงบอกกับเธอว่าเขาจะไปกับเธอด้วย และสั่งให้ดักกับแกรนเฝ้าเด็กสองคนนี้เอาไว้ หลังจากที่จูดกับไมซี่เดินออกไป คาร่าก็ได้ถามคำถามกับดักว่าถ้าหากกลุ่มของพวกเขาสามารถเรียกซาตานออกมาได้จริงๆ เขาจะขออะไรจากมัน ดักจึงเผยว่าจริงๆแล้ว เขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องการฆ่าคนเพื่อเรียกซาตานออกมาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากพวกเขาสามารถทำได้จริง มันก็มีอยู่เพียงสิ่งเดียวที่เขาต้องการ นั่นก็คือไมซี่ อย่างไรก็ตาม ดักสารภาพว่าเขารู้สึกอิจฉาจูดมาก ที่เขาได้อยู่ใกล้ๆไมซี่ตลอดเวลา คาร่าจึงเสนอว่าแล้วทำไมเขาไม่ลองลงไปที่ชั้นใต้ดินดูล่ะ เพราะบางทีสองคนนั้นอาจจะไม่ได้แค่ลงไปหาหนังสือก็ได้ เมื่อได้ยินแบบนั้น ดักจึงบอกว่าเขาจะลองลงไปดู และสั่งให้แกรนเฝ้าเด็กสองคนนี้เอาไว้ หลังจากที่ดักเดินออกไปได้สักพักคาร่าก็ได้คุยกับแกรนในทำนองที่ว่าเธอรู้ว่าเขาไม่ได้อยากมาทำงานร่วมกับคนวิปริตพวกนี้แต่จริงๆเขาแค่อยากรับคำสั่งเพราะฉะนั้นการที่เขามาอยู่ตรงนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาแค่อยากจะทำภารกิจก็เท่านั้นและดูเหมือนว่าสิ่งที่คาร่าพูดจะเป็นเรื่องจริงเพราะแกนเริ่มรู้สึกกลัวคาร่าอย่างเห็นได้ชัดก่อนที่คาร่าจะเดินเข้าไปใกล้ๆหูของเขาและกระซิบคำบางคำออกมาซึ่งหลังจากที่เธอพูดคำนั้นออกไปคำคำนี้มันก็ได้ก้องกังวานไปทั่วโรงเรียนจนทำให้คนอื่นๆได้ยินมันไปด้วยหลังจากนั้นคาร่าก็บอกว่าเธอจะโชว์อะไรบางอย่างให้เขาดูก่อนที่เธอจะค่อยๆถอดชุดของเธอออกและหันมาโชว์ให้แกรนเห็นว่าที่หน้าท้องของเธอมันมีรอยแผลเป็นที่เป็นสัญลักษณ์ของซาตานอยู่ด้วยแกรนพยายามบอกให้คาร่าหยุดได้แล้วแต่คาร่ากลับจับมือของเขามาวางไว้ที่หน้าท้องของเธอก่อนที่เธอจะออกคำสั่งกับแกรนว่าให้เขาปล่อยซามันธาไป ขณะเดียวกันที่ชั้นใต้ดินตอนนี้ไมซี่กับจูดก็กำลังจูบกันอย่างเผ็ดร้อนแต่ทว่าจู่ๆจูดก็พูดจาแปลกๆและพยายามบีบคอของไมซี่อย่างรุนแรงเมื่อรู้สึกทนไม่ไหวไมซี่จึงหยิบเหล็กที่อยู่ข้างๆมาฟาดหัวของเขาทันทีจากนั้นเธอก็ได้หยิบมีดออกมาขู่จูดและถามว่าเขาเสียสติไปแล้วหรือไงจูดจึงบอกว่าเขารู้สึกถึงปีศาจที่อยู่ที่นี่และมันกำลังเรียกร้องให้เขาออกไปเจอ ในขณะเดียวกันตอนนี้แกรนถูกคาร่าสะกดจิตโดยสมบูรณ์และเขาก็กำลังจะปล่อยให้ซามันธาหนีไปซามันธาถามคาร่าว่าทำไมเธอถึงไม่หนีไปด้วยกันแต่คาร่าก็ไม่ยอมตอบคำถามนั้นและได้เข้าไปสวมกอดซามันธาเพื่อบอกลาเธอ ภาพตัดกลับมาที่จูดในตอนนี้เขาได้เดินไปรอบๆโรงเรียนเพื่อตามหาปีศาจที่ร้องเรียกเขาดูเหมือนว่าจูดจะถูกครอบงำจากอะไรบางอย่างเพราะเขาได้เดินมาที่กระจกบานหนึ่งและหยิบมีดขึ้นมากรีดหน้าอกของตัวเองอย่างไร้เหตุผล ตัดกลับมาที่ไมซี่หลังจากที่รวบรวมสติได้แล้วเธอก็ได้กลับมาตรวจสอบในหนังสือเล่มนั้นอีกครั้งในตอนนี้ดักได้เดินเข้ามาหาเธอพอดีแล้วถามว่าจูดได้ทำอะไรเธอหรือเปล่าไมซี่จึงตอบว่าเธอสบายดีก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในหนังสือเล่มนั้น ไมซี่บอกกับดักว่าเธอพลาดอะไรบางอย่างไปเพราะเธอเพิ่งเห็นว่าในหนังสือเล่มนี้มันมีคำว่าเลือดของคนบาปอยู่ด้วยเธอตระหนักได้ว่ากลุ่มของพวกเขากำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่เพราะทั้งหมดที่พวกเขาทำลงไปมันไม่ใช่พิธีเรียกปีศาจออกมาแต่มันเป็นพิธีปลดปล่อยปีศาจออกมาต่างหาก ขณะเดียวกันในตอนนี้คาร่าก็กำลังทำพิธีกรรมบางอย่างกับแกรนเธอได้หยิบขวดโหลที่เต็มไปด้วยเลือดของเหยื่อที่พวกเขาสังหารออกมาแล้วทามันลงไปบนหน้าผากของแกรนเมื่อเสร็จแล้วคาร่าก็เริ่มเต้นระบำในลักษณะที่น่าขนลุกเหมือนกับว่านี่เป็นหนึ่งในพิธีกรรมบางอย่างของเธอ ตัดกลับมาที่ไมซี่ตอนนี้เธอเริ่มนึกอะไรขึ้นได้เธอจึงหยิบหนังสือรุ่นเมื่อ10 ปีก่อนออกมาก่อนที่เธอจะเปิดไปเจอรูปเด็กคนหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนกับคาร่าไมซี่สับสนมากว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงด้วยเหตุนี้เธอจึงชวนดักเดินไปที่กำแพงเพื่อดูรูปภาพเก่าๆของนักเรียนแต่ละรุ่นจนในที่สุดทั้งสองคนก็พบว่าไม่ว่าจะในรูปไหนๆในนั้นต่างก็มีคาร่าอยู่ในนั้นด้วยเสมอ นั่นหมายความว่าคาร่าอาศัยอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้มาชั่วอายุคนแล้วและสาเหตุที่เธอหลอกล่อพวกเขามาที่นี่นั่นก็เพราะว่าเธอต้องการเลือดของคนบาปจากพวกเขาเพื่อมาปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระนั่นเองเมื่อรู้แบบนี้ทั้งสองคนจึงตัดสินใจชวนกันหนีออกไปจากที่นี่แต่ในขณะนั้นจูดก็เดินมาพอดีและถามว่าทั้งคู่กำลังจะไปที่ไหนกันดักจึงอธิบายว่าคาร่าเป็นปีศาจและทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนของเธอแต่พอจูดได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าสิ่งที่ดักพูดมันไร้สาระเพราะตัวเขาเองต่างหากที่เป็นปีศาจจริงๆดักบอกกับจูดว่าเขากับไมซี่จะไม่ขอร่วมทำสิ่งนี้กับเขาแล้วก่อนที่จูดจะตอบกลับไปว่าเขารู้มาตลอดว่าดักแอบชอบไมซี่ นอกจากนี้จูดยังพูดจาเยาะเย้ยดักว่าเขาก็เป็นได้แค่ไอ้งั่งคนหนึ่งที่ไม่มีทางได้แอมนางฟ้า เมื่อได้ยินแบบนั้นดักจึงต่อยหน้าจูดไปหนึ่งที และส่งผลให้ทั้งคู่ต้องต่อสู้กัน ไม่นานแกลนก็ได้เข้ามาโยนจูดออกไป และเผยให้เห็นว่าที่หน้าผากของเขา มันมีรอยแผลเป็นที่คาร่าสลักเอาไว้อยู่ ไมซี่เมื่อเห็นแบบนั้น เธอจึงรีบวิ่งหนีทันที แต่สุดท้ายเธอก็หนีไปเจอกับคาร่าที่รออยู่ในห้อง และเมื่อแกนเดินตามเข้ามา ไมซี่จึงพยายามใช้มีดขู่เขา และบอกให้เขาปล่อยเธอไป แต่ถึงอย่างนั้นแกนก็ไม่ยอมฟังและล็อกคอของเธอเอาไว้ จนกระทั่งไมซี่ค่อยๆหมดสติไปในที่สุด ขณะเดียวกัน ตอนนี้ซามันธาสามารถหนีออกมาจากโรงเรียนได้ และกำลังวิ่งไปที่ป้อมยามเพื่อขอความช่วยเหลือจากรปภ แต่น่าเศร้าที่พอคาร่าเปิดประตูออกมา เธอก็พบว่ารปภคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ซามันธาจึงพยายามรวบรวมสติและเข้าไปที่ป้อมยามเพื่อโทรแจ้งตำรวจ และหลังจากที่ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว ซามันธาจึงเริ่มรู้สึกเป็นห่วงคาร่าขึ้นมา เธอจึงตัดสินใจว่าจะกลับเข้าไปในโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือเพื่อนของเธอ หลังจากนั้นไม่นานไมซี่ก็ค่อยๆได้สติขึ้นมา และได้พบว่ากลุ่มของพวกเธอทุกคนยกเว้นแกลนถูกคาร่ามัดติดไว้กับเก้าอี้ ในตอนนี้คาร่าได้เล่าอดีตของตัวเองให้ทุกคนฟัง ว่าเมื่อหลายปีก่อน เธอเคยเป็นปีศาจที่คอยดูแลคุ้มครองเมืองแห่งนี้ ผู้คนที่นี่บูชาเธอดั่งพระเจ้า แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง สุดท้ายพวกเขาก็หักหลังเธอ และสาปให้เธอต้องติดอยู่ในสถานที่นี้มานับพันปี คาร่าพูดต่อไป ว่าหลังจากที่สถานที่ตรงนี้ถูกสร้างเป็นโรงเรียน เธอก็ได้แอบกลายร่างเป็นนักเรียนผู้เงียบขรึม เพื่อวางแผนเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา ซึ่งหนังสือเล่มนั้นมันคือพิธีกรรมในการถอนคำสาปที่ไมซี่ได้มาพบนั่นเอง คาร่าพูดต่อไปว่าการที่ไมซี่ลงมาพบหนังสือของเธอมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้มันคือแผนการที่คาร่าวางเอาไว้มาเป็นร้อยปีแล้ว และในตอนนี้แผนการของเธอก็เหลืออยู่เพียงสิ่งเดียว นั่นคือการหลั่งเลือดของคนบาปจำนวน 4 คน เพื่อที่เธอจะได้เป็นอิสระและออกไปจากโรงเรียนแห่งสวยนี่สักที เมื่อได้ยินแบบนั้นดักจึงถามว่าแล้วทำไมเธอถึงไม่ฆ่าพวกเขาตั้งแต่ตอนที่มาถึงแล้ว คาร่าจึงอธิบายให้ฟังว่าการจะทำให้พิธีเสร็จสมบูรณ์ได้ เหล่าคนบาปเหล่านั้นจะต้องเข่นฆ่ากันเอง แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น คาร่าบอกว่าเธออยากจะทำให้ทุกคนได้ลิ้มรสถึงความทรมานซะก่อน เมื่อพูดจบคาร่าก็สั่งให้แกรนไปทรมานเพื่อนๆของเขาทีละคน โดยคนแรกที่แกรนเลือกคือไมซี่ ซึ่งได้ถูกแกรนตัดเส้นผมจำนวนหนึ่งของเธอออกไป ต่อมาแกรนได้เดินไปหาดักเพื่อตัดนิ้วมือของเขา ก่อนที่เขาจะเดินไปหาจูดเพื่อตัดหัวของเขาออกมา เมื่อครบทุกคนแล้ว แกรนก็ปิดท้ายด้วยการกรีดฝ่ามือของตัวเอง ในขณะที่คนอื่นๆต่างพากันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อเสร็จแล้วคาร่าก็บอกกับทุกคนว่าเธอไม่อยากจะเสียเวลาอีกแล้ว ดังนั้นเธอจึงสั่งการให้แกรนเริ่มทำการสังหารเพื่อนๆของเขาทุกคนทันที เมื่อได้ยินแบบนั้นแกรนจึงเดินไปหาดักเป็นคนแรก แล้วใช้มีดแทงหน้าอกของเขาจนตาย เมื่อเสร็จแล้วเขาก็เดินไปหาจูด แต่จูดก็พยายามใช้คำพูดข่มขู่แกรนต่างๆนานา แต่นั่นก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะสุดท้ายเขาก็ถูกแกรนสังหารอยู่ดี เมื่อจูดตายไปแล้วแกรนจึงเดินไปหาไมซี่ แต่ดูเหมือนว่าไมซี่จะสามารถเกลี้ยกล่อมเขาได้ คาร่าจึงพยายามสั่งให้แกรนทำภารกิจของเขาให้สำเร็จ ในตอนนี้แกรนรู้สึกสับสนมาก เขาไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดีระหว่างคาร่าหรือไมซี่ที่ชวนเขาหนีไปใช้ชีวิตด้วยกัน และในเมื่อเลือกไม่ได้ แกรนจึงตัดสินใจใช้มีดจบชีวิตของตัวเองแทน และทันใดนั้นซามันธาก็เปิดประตูเข้ามา และรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ไมซี่ได้ใช้จังหวะนี้หนีออกไปจากห้อง ในขณะที่ซามันธาได้เดินมาพบสมุดของคาร่าที่มีสัญลักษณ์ซาตานเขียนอยู่เต็มไปหมด ในระหว่างนี้คาร่ากำลังท่องคาถาบางอย่างเพื่อถอดวิญญาณของเธอไปขัดขวางไม่ให้ไมซี่หนีออกไปได้ แต่สุดท้ายเธอก็ถูกซามันธาปลุกขึ้นมาซะก่อน คาร่ารู้สึกโกรธมากที่ซามันธามาขัดขวางพิธีของเธอ เธอจึงตัดสินใจเดินตามไมซี่ไปเพื่อจัดการด้วยตัวเธอเอง และพอไมซี่วิ่งมาถึงประตูทางออก ประตูบานนั้นมันกลับปิดและล็อกของมันเอง ในระหว่างนี้คาร่าที่กำลังโมโห ก็ได้หันไปถามซามันธาว่าเธอกลับมาทำไม ซามันธาจึงบอกว่าเธอแค่จะกลับมาช่วยเพื่อนของเธอ คาร่าจึงบอกว่าเธอไม่มีเพื่อน และนั่นก็ไม่ใช่การช่วย เพราะซามันธากำลังจะทำให้แผนของเธอพัง และส่งผลให้เธอต้องติดอยู่ที่นี่ต่อไป ในขณะที่กำลังพูด คาร่าก็ค่อยๆลอยขึ้นไปบนอากาศ และบอกซามันธาว่าที่ผ่านมาเธอทรมานขนาดไหนที่ต้องติดอยู่ในนี้มานับพันปี ในขณะนี้อาคารเรียนเริ่มสั่นไหวเพราะความโกรธของคาร่า ก่อนที่ซามันธาจะตะโกนออกไป ว่าเธอไม่สนว่าคาร่าจะเป็นอะไร เพราะถึงยังไงคาร่าก็ยังเป็นเพื่อนของเธอ เมื่อได้ยินแบบนั้น ความโกรธของคาร่าก็ค่อยๆลดลง ก่อนที่เธอจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นซามันธาจะต้องทำให้เธอเป็นอิสระ ในตอนนี้ไมซี่สามารถเปิดประตูได้แล้ว แต่เมื่อเธอก้าวขาออกไป ทันใดนั้น เธอก็ถูกซามันธาใช้ขวานจามจากด้านหลัง จนกระทั่งเธอล้มลงไปที่พื้นและตายไปในที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน บาเรียที่ปิดกั้นคาร่าไว้ มันก็ได้ค่อยๆหายไป คาร่าได้เดินลงมาขอบคุณซามันธาที่เธอปลดปล่อยให้เธอเป็นอิสระ ก่อนที่ทั้งคู่จะได้ยินเสียงรถตำรวจกำลังขับเข้ามา ซามันธาจึงถามคาร่าว่าเธอจะเอายังไงต่อ คาร่าจึงบอกว่าเธอจะหนีไปจากที่นี่ ก่อนที่เธอจะชวนซามันธาหนีไปกับเธอด้วย ไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ ในขณะที่คาร่ากับซามันธาก็กำลังยืนดูพวกเขาอยู่ไกลๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ